สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับหน้าจอการทำงานของโปรแกรม Photoshop CS6 โดยเฉพาะสีหรือความสว่างสำหรับกรอบของโปรแกรมและฉากหลังของการแสดงภาพ วิดีโอนี้จะแสดงการปรับสีหรือความสว่าง เพื่อทำให้เกิดความชัดเจนในการทำงาน และการมองขอบของภาพให้มีความชัดเจนมากขึ้น วิธีปรับแต่งทำได้โดยไปที่เมนู Edit เลือกแถบ Preference แล้วเลือก Interface หรือใช้คีย์ลัดโดยการกดปุ่ม Ctrl และตัวอักษร K แล้วคลิกที่แถบ Interface จากนั้นให้ทำการปรับที่ส่วนของ Appearance ด้วยการคลิกที่แต่ละช่องของ Color Theme และเมื่อเลือกได้แล้วให้กดปุ่มโอเค ส่วนนี้จะเป็นการปรับสีหรือความสว่างของตัวกรอบและฉากหลังของโปรแกรม ส่วนการปรับสีหรือความสว่างของฉากหลัง เพื่อทำให้เกิดความสะดวกในการมองขอบของภาพทำได้โดยการคลิกขวาที่ฉากหลัง และคลิกเลือกโทนสีหรือความสว่างที่ต้องการ ซึ่งจะเหมือนกับที่อยู่ในส่วนของ Color Theme แต่ถ้าคิดว่ายังไม่ตรงกับความต้องการก็สามารถที่จะทำการสร้างขึ้นเอง ได้โดยการคลิกที่แถบ Select Custom Color เพื่อเปิดหน้าต่าง Color Picker และทำการเลือกสีและความสว่างที่ต้องการ เมื่อเลือกได้แล้วให้กดปุ่มโอเค สีหรือความสว่างที่เลือกก็จะแสดงขึ้นมาแทนที่สีหรือความสว่างเดิมของฉากหลังทันที จากตรงนี้ถ้ามีการเปลี่ยนกลับไปยังสีหรือความสว่างของโปรแกรม Photoshop แล้วต้องการเปลี่ยนกลับมาใช้สีหรือความสว่างที่สร้างไว้ ก็เพียงคลิกที่แถบ Custom สำหรับแถบ Default นั้นคือสีหรือความสว่างที่ได้ตั้งค่าไว้ในส่วนของ Standard Screen Mode ที่อยู่ใน Appearance นั่นเอง ตอนนี้ผมจะทำการปิดหน้าต่างของแต่ละภาพที่ได้เปิดไว้ วิธีปิดทำได้โดยการคลิกที่เครื่องหมายกากบาทเพื่อปิดทีละภาพ เมื่อคลิกแล้วโปรแกรมจะถามว่าจะทำการบันทึกหรือเปล่า ถ้าไม่ต้องการก็ให้กด No แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดทุกภาพภายในครั้งเดียว เพื่อความรวดเร็วก็สามารถทำได้โดยไปที่เมนูไฟล์แล้วเลือก Close All แล้วคลิกที่ Apply to All ก่อนที่จะคลิก No ภาพทั้งหมดก็จะถูกปิดโดยโปรแกรมจะไม่ถามว่าจะทำการบันทึกหรือเปล่า และทำการปิดภาพให้ทั้งหมดทันที และนี่คือวิธีที่จะปรับเปลี่ยนสีหรือความสว่างของหน้าจอ และเทคนิคการปิดไฟล์ภาพที่ทำได้ในโปรแกรม Photoshop